ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เอาแล้วค่ะ อดีตประธานนปชชี้รัฐบาลเพื่อไทยโง่ ปลุกคนหนุนกาสิโน ม็อบชนม็อบมีสูญเสียทหารออกมายึดอำนาจค่ะ จากกระแสปรับครม.และการเดินหน้าผลักดันกาสิโนของรัฐบาลค่ะ ท่ามกลางการจับตาว่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้น ซึ่งมีการลงพื้นที่ปลุกเร้าประชาชนทำให้เป็นที่น่าสังเกตว่างานนี้จะเกิดม็อบชนม็อบหรือไม่ค่ะ เพราะสถานการณ์จะนำพาไปสู่การยึดอำนาจอีกครั้งทั้งนี้ค่ะสถานการณ์ดูเหมือนว่ากำลังเข้าสู่เหตุการณ์ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ Facebook ของจตุพรพรหมพันธ์ค่ะได้โพสต์ข้อความระบุถึงเรื่องราวดังกล่าวไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ Facebook ไลฟ์รายการประเทศไทยต้องมาก่อนโดยไม่เชื่อว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลค่ะถ้านายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรปรับคณะรัฐมนตรีและเขี่ยทิ้งพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลถ้าพลเอกประวิตรเข้าร่วมรัฐบาลจะไม่เป็นผู้เป็นคนไร้เกียรติศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่อันน้อยนิดทันทีนะสิ่งสำคัญต้องไม่ลืมตอนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยถีบพลังประชารัฐออกจากรัฐบาลหลังโหวตให้เป็นนายกดังนั้นเนี่ยมั่นใจว่าพลเอกประวิตรไม่กล้าให้ถูกดึงหูไปเข้าร่วมรัฐบาลได้ง่ายๆค่ะอีกทั้งนายจตุพรยังกล่าวอีกนะบอกว่านายกรัฐมนตรียกคำพระมาพูดถึงภาวะความอนิจจังกับการปรับครม.นะแล้วก็จับมือกับฝ่ายทำรัฐประหารทั้งที่เคยประกาศหาเสียงไม่จับมือด้วยค่ะแต่บอกว่าเสียงไม่ถึงตั้งรัฐบาลจึงต้องมาจับโดยไม่ใส่ใจการตบัดสัตย์สัญญากับประชาชนค่ะการพูดแบบนี้เป็นความหน้าด้านทางการเมืองแล้วทำไมไม่ประกาศตอนหาเสียงให้ชัดเจนว่าไม่จับมือกับฝ่ายรัฐประหารเว้นแต่ว่าเสียงไม่ถึงเสียเลยสิ่งสำคัญการพูดเช่นนี้คิดจะฆ่าตัวตายทางการเมืองเท่านั้นเองซึ่งคงเป็นภาวะความอนิจจังงังกับการตั้งอยู่ในสภาวะเดิมได้ยากค่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณจตุพรนะได้ย้ำว่าพรรคพลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลจึงหาความเป็นไปได้ยากเพราะถ้าเข้าไปเนี่ยเท่ากับฆ่าตัวตายทางการเมืองแล้วรัฐบาลจะอยู่ได้นานสักกี่วันยิ่งถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วต้องไปโหวตเห็นชอบกับ Entertainment Complex ตามที่ประกาศค้านอีกอย่างนี้คงหมดสิ้นศักดิ์ศรีอันน้อยนิดไปทันทีนะส่วนพรรคภูมิใจไทยจะถูกปรับออกหรือไม่นั้นการประเมินทางตัวเลขทางการเมืองเนี่ยต้องไม่ยึดกับจำนวนเสียงที่มีประมาณ หกสิบเก้า เสียงเท่านั้นและไม่ควรลืมว่ารัฐบาลยังคงต้องใช้เสียงสวผ่านกฎหมายสำคัญของรัฐบาลด้วยแต่เสียงสวประมาณ สองในสาม จากจำนวน สองร้อย เสียงเป็นมิตรที่แนบชิดกับพรรคภูมิใจไทยเสียงของพรรคยังมีค่าน้อยกว่าความชอบธรรมทางการเมืองของรัฐบาลค่ะถึงที่สุดแล้วถ้าปรับครม.โดยสูตรเขี่ยภูมิใจไทยออกแล้วจับมือกับพลังประชารัฐเข้าร่วมจึงเป็นความยุ่งยากกันทั้งคู่เมื่อเป็นเช่นนี้นะรัฐบาลจะอยู่ได้สักกี่วันกันเพราะความชอบธรรมย่อมไม่มีเหลือหลออยู่เลยนะนอกจากนี้ค่ะนายจตุพรยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลพยายามให้สสชี้แจงประชาชนกรณี Entertainment Complex ไปชี้แจงอะไรที่ไหนเห็นแต่บอกมีพื้นที่คาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหากรัฐบาลมั่นใจควรเอาเข้าสภาและดันออกมาเป็นกฎหมายหรือออกเป็นพระราชกำหนดเลยปัญหาคือกล้าหรือไม่แล้วถ้ากล้าเลื่อนพิจารณาในสภาทำไม ถ้ารัฐบาลเล่นปลุกประชาชนอีกฝ่ายออกมาก่อม็อบเรียกร้องให้มี Entertainment Complex คงทำให้ประชาชนขัดแย้งกัน อาจนำไปสู่สาเหตุยึดอำนาจ ซึ่งถ้าคิดจะทำก็เป็นความคิดที่โง่มาก แล้วใครจะมาตายเพื่อสนับสนุนบ่อน แต่การยอมตายเพื่อหยุดบ่อน ซึ่งเชื่อว่ามีนะคะนายจตุพรก็ทิ้งท้ายนะบอกว่าการตื่นตัวของประชาชนในกรณีคาสิโนนั้นแรงมาก แต่ประชาชนต้องนิ่งรอดูอาการจังงังของรัฐบาลในหลายเรื่องทั้งการปรับครม.และที่สำคัญกรณีชั้นสิบสี่ถ้านายทักษิณชินวัตรรอดแล้วแสดงว่ามีไฟเขียวจริงประเทศก็หมดแล้วส่วนตนเองไม่เชื่อว่ามีไฟเขียวค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ